ทุกคนวันนี้มีข่าวดีเกี่ยวกับแม่ Taylor Swift นะคะ หรือคุณแม่เทเท เราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย Hollywood Minute Taylor Swift Billionaire อันนี้หมายถึงว่า Hollywood Minutes ส่วนใหญ่เขาจะพูดแบบนี้เวลาเป็นข่าวสั้นๆนะคะ ก็คือมี1 minute มี1 minute สำหรับข่าวแบบเจ๋งๆอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งมาจาก Hollywood เลยนะคะ แล้ว Taylor Swift ก็คือคุณแม่เทสิคะ เป็น billionaire คือเขาไม่เขียนอะไรเลย เขาแค่เขียน billionaire ก็เหมือนตะโกน billionaire นะคะ โอเค เราไปอ่านต่อเลย Taylor Swift joins Forbes Billionaires list. Jake Gyllenhaal signs a deal and Gone with the Wind returns to theaters for its 85th anniversary. David Daniel reports. โอเค อันนี้เขาเขียนว่า Taylor Swift joins Forbes Billionaire list นะคะ ก็คือ Forbes ก็คือเป็นสื่อดังมากที่เขาจะพูดถึงแบบผู้หญิงที่เก่ง คนรวย หรืออะไรอย่างเนี้ย คือเขาจะมี list ของคนที่รวยที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็น honor มาก ๆ ถ้าติดอันดับของ Forbes นะคะ ซึ่ง Taylor Swift join ก็คือ joins หมายถึง add เข้ามาแล้วในของ Forbes Billionaires List อันนี้ก็คือของคนรวยจริง ๆ นะคะ Jake Gyllenhaal ก็คือคนนี้นะ เดี๋ยวพอแปะรูป signs a deal ก็คือเซ็นสัญญานะคะ signs a deal คือเซ็นสัญญา and Gone with the Wind ก็คือหนังนะคะที่ชื่อ Gone with the Wind อันนี้ถ้าแปลว่า Gone with the Wind แปลว่าอะไรนะคะ หมายถึงว่าไปกับลมพัดอะค่ะ ก็คือ gone ก็คือไป แล้วก็ลมก็คือ wind นะคะ ก็คือ gone with the wind ก็คือไปกับลมพัดนะคะ โอเค returns to theaters ก็คือกลับไปในโรงหนัง ก็คือจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันดังมาก แล้วมันเคยออกมาจากcinema หรือ theater อยากจะเรียกแบบไหนก็ถูกหมดเนาะออกมาจากโรงหนังมานานมากแล้วค่ะ แต่ตอนเนี้ยเอากลับไปที่โรงหนังเพื่อ 85th anniversary คล้ายๆหนังแฟนฉันนะคะที่กลับมา recently นะคะ for anniversary ของเขา คล้ายๆหนังแฟนฉันนะคะ เพิ่งเข้าไปในโรงหนังใหม่อีกรอบเพื่อ anniversary ของเขาอะค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันสำหรับ Gone with the Wind นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะสำหรับ Gone with the Wind นะคะ แล้วคนที่ report ก็ชื่อ David Daniel นะคะ
Taylor Swift has joined the Forbes World's Billionaires list, one of 14 celebrities in the magazine's latest tally. Forbes says her achievement is particularly noteworthy. She's the first musician to become a billionaire, 1.1 billion actually, solely from music and performance earnings.
นะคะ Forbes เป็น magazine ของประเทศอเมริกานะคะ ที่เขาจะดูมี list ว่าคนนะคะติดอันดับว่ารวยที่สุดหรือแม้กระทั่งธุรกิจด้วยนะคะ แล้วมันไม่ใช่แค่ในอเมริกาเองทั่วโลกเลย มันจะมีทั้งในเอเชีย Middle East หรือยุโรปเองนะคะ หนังสือ magazine ของ Forbes ยังมีความดังถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะเขาจะมี list ต่างๆนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก่อตั้งตั้งแต่ปี 1917 เลยนะคะ แล้วมี history เยอะมากค่ะ category ต่างๆที่เขาดูนะคะ มีหลายๆ อย่างนะคะ อย่างเช่น finance economics นะคะ แล้วก็การท่องเที่ยวก็มีนะคะ กับการ invest ด้วยค่ะ คือมันจะมีหลายอย่างตรงนี้ที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยที่เขาชอบโฟกัสหลังๆ คือ entrepreneurship นะคะ ก็คือคนที่เป็นนักลงทุนหรือนักธุรกิจที่โดดดังนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น celebrity นะคะ เป็นคนธรรมดาด้วยก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะของ Kylie Jenner นะคะ ซึ่ง Kylie Jenner ดังจากการเป็นอยู่ใน reality show แล้วที่สำคัญเขามีเครื่องสำอางอะค่ะ ที่เขามาขายนะคะ ก็จะเป็นของ Kylie Cosmetics เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่โปรโมทให้เขากลายเป็น billionaire ค่ะ เขาได้มาถึงหน้าปกของ Forbes ก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชมนะคะ แต่ก็ทุกคนก็อย่าลืมเขาเป็น celebrity เพราะฉะนั้นเขามี backup มี support แต่ยังไงเขาสู้มาด้วยตัวเองเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของบุคคลทั่วไปนะคะ ก็คือคนธรรมดาคนคนหนึ่งอะค่ะ Forbes จะมีอันนึงที่ดังมากจะเป็น 30 under 30 นะคะ ซึ่ง category นี้หมายถึงว่ามีบุคคล 30 คนที่มีความ talent นะคะ อาจจะเป็น entrepreneur หรือว่าเป็นคนที่หาเงินได้ไวหรือ whatever นะคะ ซึ่ง 30 คนนี้มีหนึ่งข้อแม้ก็คือจะต้องเป็น under 30 ต้องอายุน้อยกว่า 30 เท่านั้นนะคะ ที่จะติด category นี้ได้ สิ่งที่น่าสนใจมากคือการที่เราจะติด category นี้ได้ เราไม่สามารถไปบอก Forbes ว่าอ่ะให้ nominate ฉันนะ ไม่ได้ แต่ว่าเราจะต้องถูก nominate เข้าไปเองนะคะ หรือจะต้องมีการที่คนเข้าไปโหวตได้นะคะ ซึ่งตอนท้ายคลิปเดี๋ยวพอจะโชว์วิธีการ nominate เข้าไปนะคะ ใน 30 under 30 ก็จะมีทั้งดารา celebrity หรือคนบุคคลทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่เราสามารถ nominate นะคะสำหรับบุคคลนะคะ คือเราสามารถกด submit nomination ตรงนี้ได้เลยค่ะ สมมุติว่าเรารู้จักใครที่เราคิดว่าควรที่จะมาเป็นในหนึ่งคนที่ควรอยู่ภายใต้ Forbes 30 under 30 นะคะ แต่ไม่ใช่แค่เรา nominate เข้าไปแล้วเขามีสิทธิ์นะ คือเขามีครูเขามีทีมที่ไปวิเคราะห์เยอะมาก แล้วมีคน nominate คนนะคะ เป็นล้านล้านคนทุกปีอยู่แล้ว ขนาดตอนเนี้ยพอเข้าไปดูอะค่ะ เขาเริ่มมีแบบ nominate เข้าไปอะค่ะ ค่อนข้างจะเยอะ แล้วเริ่มที่จะสร้างตัว list แล้ว อันนี้ก็จะเป็น Hollywood Minute นะคะ เป็นข่าวสั้นๆเกี่ยวกับแม่ Taylor Swift นะคะ ข่าวดีๆ ที่ทำให้แม่ Taylor Swift ทุกวันนี้เป็น billionaire ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลย ทุกคนเห็นคอนเสิร์ตที่เขาทำไหม คอนเสิร์ตหนึ่งก็มีแบบ 60,000 กว่าคนน่ะ คือเยอะมากนะคะ แล้วตั๋วนางก็ไม่ได้ถูกนะ แล้วคนก็อยากไปอะคือคนยอมจ่ายอะเพราะว่ามันเป็นแบบ World Production มันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ โอเคทุกคนหวังว่าข่าวนี้เป็นเรื่องดีนะคะ แล้วก็ใครอยากให้พออ่านข่าวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ เจอกันเอฟหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย